บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถือชะตา
ฮักขนาดเด้อเดี๋ยวนี้มาแล้วเด้อ แชมป์ฮักแน่เด้อ
ดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่น้องนั่นก็ทันได้มีอิหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดมื้อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา
หลายวันนี้ขายดีเป็นใจบ้าน
ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนป้อนไข่
ต้องสองเมืองเครื่องฝ่ายต้องจัดส่งครับ
สู่ขวัญรับน้องกับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
ก็ขอขอบคุณ พี่น้องบ้านบุญยืนบุญชัยและกิ่วเป้านะเจ้า ที่มาร่วมแสดงความยินดีของน้องในวันนี้นะเจ้า
ครับกับผม ในนามเจ้าภาพนะครับ ขออู้สักหน่อยนะครับเนาะ ก่อนอื่นนั่นนะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองปี 2567 นะครับ ขอสวัสดีปีใหม่ยังเป็นทางการครับพี่น้องแม่จัน พี่น้องเจครับยังเป็นทางการนะครับเนอะ วันนี้ผมรู้สึกดีใจ นักๆนะครับ มีความตั้งใจ ที่จัดงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกตื้นตันใจ นะครับหันหลายๆฝ่ายนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ก่อนอื่นนั่น นะครับผมขอบคุณทั้งพ่อแม่ผมนะครับที่ให้กำเนิดผม แล้วก็หล่อหลอมผม ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดจนผมมีจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่ทั้งเจ้าสาวนะครับที่ให้ความเมตตาผม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ นะครับรู้สึก ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจผมมาตั้งแต่วันนี้ผมก็ มาให้ได้หันเล่านะครับ และก็ที่สำคัญผมขอบคุณนะครับ ทีมงานเบื้องหลังทุกท่านนะครับ ที่ ทำให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าบ่มีเบื้องหลังก็บ่มีงานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับที่สำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรตินะครับในวันนี้นะครับแล้วก็มาเป็นสักขีพยานนะครับในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม งานวันนี้นะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดนะครับขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ขอสุมาอภัยมาในโอกาสนี้ตัวนะครับเด้อ วันนี้กับม่วนงานสันเล่ากันยาวๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีสตังค์ใจกันทุกคนครับสวัสดีครับ